เออ เออ นี่ยังไม่ตายเหรอเนี่ยเฮ้ยเช็คข้าวของก่อนเอออยู่เอออยู่ ยังอยู่เออผูกเก็บไว้ก่อน เออ เออ เอาออกมาดีกว่ายังไงเราต้องตายเร็วๆนี้แน่ๆเฮ้ย
ฮ่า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 ยินดีต้อนรับสู่พระราชวังของฉัน ที่ที่นี่คือที่ที่ฉันอยู่ และแกจะต้องตายที่นี่ แต่ก่อนที่แกจะตายฉันจะให้แกสู้กับพวกลูกน้องของฉัน เพื่อที่จะดูว่าแกเก่งสักแค่ไหน และเนื่องจากลูกน้องฉันไม่เยอะเพราะฉะนั้นถ้าแฟร์ๆฉันจะให้ชุดเกราะกับแกไปด้วยฮ่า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 
แน่ใจแล้วว่าถ้าเกิดฉันได้ชุดเกราะแล้วมันจะแฟร์ด้วยอ่ะ
แน่ใจสิ
ชุดเกราะในกล่องนี้ใช่ไหม
ใช่
อย่าเพิ่งเข้ามานะ
ไม่เข้ามาหรอกจนกว่าแกจะใส่ชุดเกราะเสร็จ
โอเคได้ ฮึบ โอ้โหเฮ้ยถามนิดนึงนะแม็ก
อะไร
ไอโครงกระดูกที่อยู่ในกล่องนี่คือของคนก่อนๆใช่ไหม
ใช่ รู้ได้ไงอ่ะ
แล้วเราจะรอดเหรอ เอา จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ไหนใส่ดูแล้วเราจะหล่อไหมชึบโอเคหล่อสุดๆไปเลย มาฉันพร้อมที่จะสู้กับพวกแกแล้ว
โอเค ถ้าเกิดพร้อมแล้ว พวกเราบุก
โหแล้วเราจะไปกลัวอะไรได้ไอ้ของพวกเนี้ยโหตีแป๊บเดียวก็ตายแล้วชึบ โอ้ยเฮ้ยทำไมมันเก่งขึ้นเนี่ยเฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันเปลี่ยนมันนิดนึงอ่ะฮ่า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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไม่ไม่ เฮ้ยเฮ้ย
อย่าโกงดิ
แกนั่นแหละโกงเล่นเอาพวกมาซ้ำเป็น10เลยโอ้โห แล้วเราจะรอดแล้ว เฮ้ยโอ้โหเพียบเลยล่ะ เฮ้ยเฮ้ย
ย่าแกสู้พวกของฉันไม่ได้หรอกนะฮ่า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 
โห เฮ้ยเฮ้ย ทำไมฉันจะสู้พวกของแกไม่ได้ฉันมีดาบและเซเบอร์
ฮะอ๋อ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 เฮ้ยแกจะสู้อะไรได้ล่ะแค่ดาบ lightsaber อันเดียวเองฮ่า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 
ฉันจะต้องฆ่าพวกมันให้ได้
ฮ่าฮ่าถ้าคิดว่าทำได้ก็ลองดูดิฮ่าฮ่าฮ่าแกจะได้เป็นหนึ่งในโครงกระดูกในโลงศพเชื่อฉันดิ
ไม่ฉันไม่เชื่อ
แกไม่เชื่อเลย เดี๋ยวคอยดู
โอ้โห เฮ้ยแบบนี้มันไม่แฟร์เลยอ่ะ
ทำไม
พวกของแกฟื้นคืนชีพได้อ่ะเฮ้ย
ก็แลกกับการที่แกสามารถใส่ชุดเกราะได้ไง
โอเคงั้นถอดชุดเกราะทิ้ง
เฮ้ยไม่เอา ใส่แล้วใส่เลย
โหย สวยแล้วสวยแล้วเฮ้ยแล้วเราจะทำไงเนี่ย เยอะเยอะเฮ้ย
ถ้าเกิดแกฆ่าลูกน้องฉันได้หมดแล้วก็ฉันจะให้แกเข้ามาฆ่าฉันได้ ด้วยที่ฉันจะไม่ฟื้นคืนชีพและฉันก็จะไม่ใช้พลังเวทมนต์เลยทั้งสิ้นถ้าเกิดแกฝ่าลูกน้องฉันมาได้
โอ้โหถ้าเกิดพูดแบบนี้แสดงว่ามันไม่ปกติ เจี๊ยบขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะเฮ้ยจี๊บ เฮ้ยเฮ้ยไม่เฮ้ยโอ้ยสวยละสวยแล้วไงเราสวยละสวยละฮึบโอ้ยโอ้ยอ้าวไอ้สวยไปใหญ่เลยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ไม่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  ไม่ไม่ไม่ ไม่ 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 โอเค เฮ้ยเฮ้ยเราจะทำยังไงได้เนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ชาโดบอนนี่ก็เป็นตัวที่แข็งแกร่งพอๆกันกับแม็กนี่นา แต่ มัน drop Dream Catcher แสดงว่ามันจะต้องเป็นหนึ่งในพวกทรยศในฝันร้ายนี่แน่ๆ และ Dream Catcher ความฝัน มันคือสิ่งที่สามารถจับ ความฝันร้ายไว้ได้ ว้า มันอาจได้ผล แต่ว่าความเป็นไปได้ที่จะได้ผลนั้นน้อยมาก งั้น เราจะต้องทำให้มันสำเร็จภายในครั้งเดียว
แกกำลังพึมพำทำอะไรอยู่ฮะ
ก็วางแผน แล้วฉันก็มีวิธีกำจัดแกแล้ว
อ๋อเหรองั้นไหน จัดมาดิฉันจะดูว่าแกสามารถกำจัดฉันได้จริงเปล่าฮะอ่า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 
ดูถูกกันมากเกินไปแล้วโย โย
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยนั่นมัน Dream Catcher นี่นะ ฮะอ่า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 ถึงแม้ Dream Catcher มันจะดีแค่ไหนก็ตามแต่มันก็ยังไม่สามารถจัดการฉันได้อยู่ดีแหละเจ้าด็อกเตอร์ และในที่สุด ฉันก็สามารถฆ่าแกได้ ฮ่าอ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 ่าเบิกแล้ว ดีใจกันเลยใช่เปล่า ฮ่าอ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 ่า
สีได้อย่างนี้แสดงว่ากำลังฝันดีอยู่สินะ เราฝันดีละแม็ก โชคดีนะเนี่ยที่เรามี Dream Catcher ติดตัวอยู่ Dream Catcher มันสามารถจับฝันร้ายได้ เพราะฉะนั้นเราจะใช้สิ่งนี้ในการจับมันเข้าไปอยู่ในฝันของมัน และง่ายๆคือเราจับฝันร้ายเข้าไปอยู่ในฝันดีแล้วกันบ๊ายบายแม็กอ้าว ตัวทีที่เดินข้ามหัวมาอ่ะ บ๊ายบายแม็กแบ็คถึงเป็นแม็กตัวปลอมแต่ก็รู้สึกเหมือนดูกับตัวจริงเลยฮะ บ๊ายบาย โลกแห่งความฝันร้าย บ๊ายบายทุกคน เฮ้ยถึงเวลาที่เราจะต้องไปซะแล้ว แต่ก็ยังรู้สึก แปลกๆอยู่นะ ทำไมรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรเกิดขึ้นข้างนอกก็ไม่รู้ ต้องไปดูซะหน่อยแล้ว เฮ้ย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 นี่เราอยู่ที่ไหนอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราต้องรีบไปเฮ้ยที่ไหนเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย